มาครับคลิปนี้พามาชมขบวนรถหลงเวลานะครับ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวมาชมรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองนะครับ วันนี้ต้นทางเป็นชุมทางหาดใหญ่นะครับปลายทางที่สถานีกรุงเทพนะครับ ก็ที่ทราบมาก็ เนื่องมาจากสาเหตุมีการ เชื่อมต่อรางนะครับระหว่างรางเก่ากับรางใหม่นะครับ ระหว่างช่วงตอนสถานีบ้านดินลานนะครับกับ สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อมูล ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ก็ใช้ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสามนะครับ นะครับมีตู้จัดเฉพาะกลับมาด้วยนะครับก็ไปเมื่อวันก่อนนู้นนะครับ เมื่อวานก็ออก ต้นทางที่หาดใหญ่
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพครับ
เสียงมาเต็มๆเลยครับ ก็เมื่อวานก็ออกต้นทางหาดใหญ่ เที่ยงคืนห้านาทีนะครับ มาถึงราชบุรีก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที ล่าช้าอยู่ประมาณห้าร้อยกว่านาทีนะครับ หรือถ้า เทียบเป็นชั่วโมงก็ แปดชั่วโมงกว่านะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ก็หลงเวลาไปเยอะเลยนะครับ ก็หนักน่าดูนะครับว่าช่วงตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเนินด้วยนะครับ นี่ครับ ตู้รถนอนชั้นหนึ่งนะครับที่พ่วงไปเมื่อวันก่อนนะครับ มีตู้แอร์หกคันเลยนะครับ นอนพัดลมสามคันนะครับ นั่งชั้นสองอีกสองคันนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นช่องอะไรหรือเปล่านะครับเมื่อกี้โบกไม้โบกมือให้อยู่บนขบวนรถนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ